เปิดของขวัญสุดพิเศษที่หนิงปณิตามอบให้วุ้นเส้นในวันแต่งงานดีต่อใจสุดๆ หนิงปณิตาหนึ่งในเพื่อนเจ้าสาวที่บินตรงฝรั่งเศสล่วงหน้ามาหลายวัน เพื่อตรงมางานแต่งของวุ้นเส้นและนิกธนภูมิกุล ที่จัดขึ้นที่ปราสาทตูโร เมืองโพรวองซ์ฝรั่งเศส ท่ามกลางบรรยากาศสุดแสนจะโรแมนติก และหนิงก็ได้เอาของขวัญสุดพิเศษมามอบให้กับเจ้าสาวป้ายแดง เป็นสร้อยข้อมือเพชรสุดหรู และหนิงก็ได้ใส่ให้กับวุ้นเส้นเองกับมือ ซึ่งหนิงก็ได้โพสต์คลิปดังกล่าว พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า Sending you this present with my heart and will that you be happy in the fullest measure. May the happiness thing always happen to you. May the love you share today grow stronger as you grow old together. ส่งของขวัญชิ้นนี้ให้คุณด้วยใจและคุณจะมีความสุขอย่างเต็มที่ ขอให้พบเจอแต่ความสุขตลอดไป ขอให้ความรักที่คุณแบ่งปันในวันนี้แข็งแกร่งขึ้นเมื่อคุณแก่เฒ่าไปด้วยกัน ซึ่งหลายคนที่ติดตามก็ได้เข้ามาคอมเมนต์กันจำนวนมาก ชื่นชมในความน่ารักความเป็นเพื่อนแท้ของทั้งคู่ เรียกได้ว่าเป็นพี่น้อง เป็นมิตรภาพที่มีความสวยงามมากๆค่ะ ขอแสดงความยินดีกับบ่าวสาวป้ายแดงอีกครั้งนะคะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตาม และกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ